เกียมแล้วบ่
เออ
อ่ะเอาอ่ะ อ่ะอ่ะเออเออเอาตีไปใช่นะเอาอ่ะเด้ออ่ะอ่ะเอามือออกเด้อมือหนังซ่องกันเลยเออเออนั่นแหละยอดหนึ่งอ่ะมือขึ้นมือขึ้นตัวนี้ตัวนี้มือขึ้นคือเมื่อกี้ก็ได้ มาบัดนี้มาล็อตที่ซ่องบัดเนี้ยล็อตที่ซ่องเป็นยอดเจ็ดโมงเช้ากับเจ็ดโมงแรงอ่าบัดนี้เอาบัดเนี้ยล็อตที่ซ่องอ่ะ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 ไหมไม่ว่าอ่ะสบายดีสบายดีตอนเช้าพี่น้องเช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่สามสิบเดือนสิงหาปีสองพันยี่สิบสามเนาะตอนนี้พี่โยก็ยังอยู่กับบุญยังแล้วก็อยู่ที่บ้านของลุงเนาะบ้านของลุงคือพวกเขามาเวียงจันทน์เนาะคือแบบว่ามาตามหมอนัดเนาะมาตามหมอนัดคือนัดสองอย่างคือบุญโยบอกเลยพี่น้องนัดอย่างที่หนึ่งก็แม่นอ่านัดในการกวดตาเนาะนัดอันที่สองเลยเป็นอ่าเป็นนัดเกี่ยวกับการกวดอันนะบาดแผลอ่าอยู่บนคางของน้องคืนเนาะแต่ว่าตาท่านก็ฮู้ว่ามันเป็นมาแต่ด้นแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าพวกเขาก็อยากกวดให้มันหูสาเหตุเนาะอันตัวที่สำคัญกว่าก็คือแบบตัวข้างนี้เนาะปัจจุบันนี้พวกเขาได้พาน้องบุญยังไปห้าหมอมาแล้วก็คือเมื่อวานนี้เนาะหมออ่าเกี่ยวกับอันนะตัวเป็นน้องข้างของน้องให้นะเอ้าแต่สั้นเราตอนนี้พวกเราสิยอดยาเนาะสิยอดยาตาเพราะว่าเขาไปของหมอทงโป้งมาแล้วเพิ่นให้ยามาซ่องรถเนาะน้ำอย่างเนาะ
แม่น
สบายดีพี่น้องเขาเด้
สบายดีตอนเช้าเด้อ
สบายดีตอนเช้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นห่วงน้องบุญยางให้กำลังใจน้องบุญยางนะพี่น้องเนาะอ่าบุญยงก็มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวพี่น้องฮู้คือจังสั้นเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
เขาไปหาหมอเพิ่นก็ทอดไฟไม่หยิบแล้วได้พี่น้องอืมเดี๋ยวจังนั้นเขาสิยอดตาเห็นป่ะทอดไฟไม่หยิบแล้วเบิ่งสิเอาให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นโน่นอยู่นี่เลย
อ่าเป็นนอนอยู่เลยว่าซะเด้อ่าเบิ่งดูเป็นจังได
อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่
ขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นห่วงเด้อโอ้แห้งหมดเลยดิแห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
แห้งมันก็จะค่อยแห้งลงเนาะ
อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงียงทีนิดนึงโพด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 เอาเงียงขึ้นเงียงขึ้นเด้ออันนี้อัปเดตล่าสุดพี่น้องมื้อนี้วันที่สามสิบเดือนสิงหาปีสองพันอ่าสองพันยี่สิบสามนี่นะมันเซตอยู่บ่นี่เนี่ยเนาะอันนี้โนนอันนี้โนนโนนแต่ว่าริบ
อันนี้เด้อันนี้เด้
มันก็ลุบแล้วแหละเนาะเนาะมันก็ค่อยลุบแล้วเนาะ
อืมมันค่อยรูปอันนี้เด้
อืม
ตัวบอลเขาใส่อันนั้นท่อระบาย
อืมพี่ทออยู่วันนี้พี่
อันนี้นี่นะ
แม่นที่ไอ้บ่เห็นตอนเขาทอดไอ้บ่เห็น
อืมอยู่นี่
แม่นว่ะ
อืมอันนี้บ่แม่น
นะเป็นบาสซื่อๆ
อันนี้อันนี้หอยสก๊อตหัวโลกโลกละแล้วเพิ่นคัน
อืม
มันจะเป็นตุ่มเลย
หมอเพิ่นว่าจะได้ได้เมื่อวานนี่นะ
มั่วนะ
หมออันน่ะ
โทษอันนั้นนะ
เออหมอถอดไฟไม่หยิบอะนะก็จะวางเด้ฮะ <laughs> นุ่งเสื้อไหมเด้อพี่น้องเด้อนุ่งเสื้อไหมเด้อเป็นธรรมดาเด้
บ่จื้อละ
ฮะ
บ่จื้อ
บ่หลายอย่างบ่
หลายอย่าง
อืม
มีเสือมันกับมีสองมันเลย
นุ่งเสื้อใหม่นุ่งทรงใหม่อีกเออไปซื้อทรงขายาวไหมบ่ได้ซื้อทรงขายาวไหมทรงขายาวมีแต่ทรงขายาวแบบนุ่งธรรมดาซื่อเอ้าจักโมงตอนนี้
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงแต่ว่า <laughs> มันบอกอันนี้ก็อันหมอบอกว่าให้ยอดอันอันตัวนี้นี่แม่นสีแดงอ่ะแม่นเจ็ดโมงเช้ากับเจ็ดโมงแลงตัวนี้แม่นยอดหกโมงเช้าสองโมงแลงแล้วก็เก้าโมงแลงตัวนี้สองอย่างเอายอดตัวนี้ก่อนอาจจะใกล้โมงยอดยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อยอดยาตาก่อนเด้อเกี่ยมแล้วบ่
อายุ เออ
อ่ะเอาอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดเนาะอันนี้ก็ได้
ตีตาเพิ่น
ฮะ
เห็นแบบนี้
หม้อหม้อบ่ตีที่หม้อน่ะ
ตีไงมองเห็นแบบนี้
หม้อตี เออเอาตีไว้ใช่นะเอาอาเด้ออ่ะอ่ะเอามือออกเด้อมือหนังซ่องกันเลยเอออ่านั่นแหละยอดหนึ่งอ่ะมือขึ้นมือขึ้นตัวนี้ตัวนี้มือขึ้นคือเมื่อกี้ก็ได้อ่ะมือขึ้นมือขึ้น
แล้วเรา
อืมได้แล้ว
ให้พวกนี้มาทำอะไรออก
อ่าดีๆ
อะ
อ่ะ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  แซ่บบ่ตัวนี้นะจะบ่แซ่บตัวนี้จักหน่อยเราจึงยอดตัวนั้นมาบัดนี้มาล็อตที่สองบัดเนี้ยล็อตที่สองเป็นยอดเจ็ดโมงเช้ากับเจ็ดโมงแลงอ่าบัดนี้เอาล็อตที่สองแล้วเด้อโอ้ยตกเอาบัดเนี้ยล็อตที่สองอ่ะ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 ไหมว่าเดี๋ยวพี่น้องเด้อยศยศตาน้องบุญยังยศมันขึ้นกันเอ้ยอ่ะอ่ะ
อันนี้ยังบ่ยอด
ฮะ
อันนี้ยังบ่ยอด
ย้อนยังไอ้บดิอันอันนี้มันเป็นยาอีหยังเพิ่นอะไรพี่น้องพี่อันหมอเพิ่นเอาให้เนาะให้ยอดตลอดว่าซั่นดิ
เคยยอดอยู่
อันนี้มันนี่กล้องเป็นอันนี้
กล้องเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณเคยยอดอยู่
อ่า
แปดปี
ล็อตล็อตที่สอง
แปด
เออคือบุญโยเว้าแหละล็อตที่หนึ่งแม่นอันยอดหกโมงเช้า
วะตัวนี้คือว่าแซ่บว่ะ
ยังว่าตัวนี้เซฟตัวแดงไงนะตัวนี้นะ
ว่านี่มันยศตัวแรงเพื่อนนะ
แม่น
สมพอเลยแซ่บจ้ะเออ
ตัวนี้หกโมงเช้าสองโมงแลงแล้วก็เก้าโมงเช้าตัวนี้ฮะเอาเอาไปนำตัวนี้ไปนำ
เก้าโมงแรง แล้วมีอย่าลืมเอาไปนั่งเด้อ
อืม
ยอดตันเสื้อพุ่งเอาเลยมากับมันง่าย
นี่แหละพี่น้องเนาะก็คือดังที่บุญโยได้นำเสนอต่อพี่ต่อน้องนั่นแหละพวกเราอันได้มาเวียงจันทน์เราก็เลยว่าอยากพาน้องบุญยังไปกวดตื้มเกี่ยวกับตาเนาะที่จริงอ่าทางหงหม้อที่เป็นหงหม้อที่พวกเขาไปกวดก่อนหันเขาจะบอกว่าตาของน้องนี้บ่สามารถปิ้นปัวได้นะบ่สามารถปิ้นปัวได้อ่าแล้วเพิ่นก็มีแต่ว่าให้พวกเขายอดยาเนาะยอดยาเพื่อควบคุมเรื่องความดันตาอ่าบ่ให้ความดันตามันสูงแล้วแบบว่าอ่ายืดยอดไว้ให้มันยืดยืดยืดเนี่ยก็ยืดอายุเนาะยืดอายุของอันตาบ่ให้มันบอดซ้ำนะพี่น้องอืมเพิ่นว่าให้ยอดตลอดแล้วก็มันไปกวดเอาว่าซั่นอืมเนาะแล้วพวกเราก็เลยสิไปกวดมาอีกแด่พี่น้องไปสิไปกวดอยู่โรงหมอหนึ่งร้อยสามในมื้อนี้แหละวันนี้เราก็ไปเนาะไปแล้วก็ไปสอบถามอันเพิ่นไว้เนาะคือมื้อนี้แปดโมงพวกเราก็สิเข้าไปแล้วตอนนี้ตอนเช้าๆเนาะหูตาก็ยังบ่ทันได้ล้างเด้ <laughs> บุญโยก็ได้เช้าอีหลีเด้พี่น้อง หก เจ็ดโมงเนาะ ก็ถือว่าเช้าแล้วอยู่เวียงจันทน์น่ะนะอ่าแต่ที่จริงก็ตื่นแต่โดนพู้นแหละแล้วบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาเนาะอ่าก็ขอโทษพี่น้องที่อ่าพี่น้องอ่าเบิ่งมายุมะยะเนาะอืมคำว่ามายุมะยะไชยบุรีนี่แม่นบ่เรียบร้อยนะ
ยุบมายะมายะตากุ
มาลุมะยะมะยะมายุอืมส่วนว่าบาดแผลนี่ก็หมอเพิ่นก็บอกว่าให้พวกเราติดตามตลอดเนาะคือเพิ่นนัดวันที่สิบเดือนสิบให้มา
ปีสองพันสาม
เอ่อ
สาม
ให้มากวดคืนอยู่โรงหมอหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเพิ่นบอกนะเป็นมื้อยังฮะวันที่สิบวันเดือนสิบนะ
เดือนสิบ
วันที่สิบเดือนสิบเป็นมื้อวันเกิดของบุญยังเลยหมอพอดีนัด
เดือนสิบบ่แม่นออกพรรษานี่
วันที่สิบสี่บ่วันซ่า
สิบสี่
อ่าบ่แม่นบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเราก็ติดตามอยู่บ้านก็ได้หมอก็บอกว่าทุกๆสองอาทิตย์ก็ให้เขาไปหาหมออยู่โรงหมอว่าซั่น
ตึมอีกตึมอีกจากอาทิตย์
คันหามันบ่คันเราคุมของกินได้มันก็น่าจะบ่เป็นหยังเบิ่งอันยังดำๆ
เอานี้เมื่อไปบ้านบ่ทักกิน
หึอืมนี่เจ็บซื่อๆเจ็บบ่
อือมันเจ็บเนี่ยเจ็บอันนี้นี่นะอันนี้เด้
มันมันบ่ซื่อกันนะ
มัน มันมันคดเนาะ
เออมันบ่ซื่อกันอันนี้เรืออันนี้บ่พออันนี้เรืออันนี้บ่พอ
อืม นี่โบถอกันลาดเป็นมันคุกคุกเนี่ยบัดขุดขุดขุดมานี่ขุดจากที่นี่ลงมานี่ลงมานี่ขุด
เออ อะไร อืมไปเดี๋ยวได้ค่อยอัปเดตให้พี่น้องฟังตื้มเด้อเด้อขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตามพวกเราอ่าสิพาน้องบุญยังไปกวดก่อนอย่างน้อยแปดโมงแปดโมงสิบห้าเนาะพวกเราก็สิฮอดโรงหมอเพราะว่าคือเราไปโรงหมออันอันหนึ่งร้อยสามนี่อยากไปถามเพิ่นว่าสามารถປິ່นปัวได้บ่แล้วเพิ่นมีวิธีการแนะนำแนวใดเนาะคันว่าอันอันน่ะแบบว่าจั่งใดว่าแบบว่าเราก็อยากรู้เนาะเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นหยังนะสามารถປິ່นปัวได้บ่แล้วยังมีอันนั้นอีกอยู่พี่น้องเรื่องการแนะนำอะนะการแนะนำมีอันหมู่เนาะเขาเจ้าเคยไปປິ່นปัวอยู่โรงหมออีหยังนี่แหละเรื่องเกี่ยวกับตานะเขาเจ้าว่าอยู่หั้นก็ดีจั่งซี้นะก็ลองไปเบิ่งไปถามเบิ่งให้มันสุดเนาะคือพวกเราก็อยากรู้ให้มันสุดนั่นแหละคันว่าไปถามสองสามโรงหมอนี่แล้วหากว่าเขาเจ้าว่าປິ່นปัวบ่ได้สิก็อ่า
ปัวเลย
บ่ปัวเลยแล้วก็บ่ถามเลยเนาะเนาะก็อยู่แบบนี้เลยจั่งซี้นะอันนี้มันบุญโญคิดแนวนั้นเนาะตามที่ได้ลมพ่อลมแม่เขาเจ้าก็นะเพราะว่าเรามีโอกาสได้มาเราก็อยากพาน้องไปกวดให้มันสุดนั่นแหละ
เอายาไปนำพร้อมเนาะ
อืมอันนี้เอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ เอาขอบใจพี่น้องมาขอบใจพี่น้องเขาก่อนแล้วค่อยไปนั่นสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้บุญโยก็จบเพียงเท่านี้เด้อเนาะสำหรับเสาร์นี้เอาไว้ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปอีกเติมเนาะ
แม่น
อ่าเอาขอบใจบ๊ายบาย
เอาขอบใจเลยว่า
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
บาย ไปเจอกันอยู่โรงหมอเลาะร้อยหอยสาม
มาไปซ้ำไปยังกินเขาแล้ว
แกงเฮ็ด
เบิ่งตาแดงเห็นได้ยอดจ้ากู
บ่
เบิ่งสั้นมักตาแดงเบิ่งขวาเบิ่งซ้าย อืม เนาะบ่ยังเห็นบ่
เราบ่ได้เป็นพยาธิเด้อ
ฮะเห็นบ่
เราบ่ได้เป็นพยาธิอิหยังเด้อ
เห็นตาบ่ซ้อนบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหรือบ่ซ้อนบ่
ยังว่าอันน้ำตาย่อยตายังซั่นน่ะให้เนี่ย
ยอดยา
อืม
แสบตาตาย้อย
ให้เสื้อดิเด้อ เอาไปนั่งก่อน
ตัวนั้นก็ได้แน่เป็นยัง
อ๋อ